สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวเดี่ยวเพื่อนรัก วันนี้เราจะมาขนปลาไปขายกันนะครับ สำหรับหลายคนที่ถามมาว่าโหลดแบบนี้บรรทุกได้ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาบรรทุกให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปลามันเยอะหรือเปล่าวันนี้ บ่อน้านะครับ โอ้คนเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกันก่อน นี่วิทย์บ่อจะเอาปลาไปขายเราจะมาดูกันว่ารถโหลดแค่นี้ จะบรรทุกได้แค่ไหน นี่บ่อกำลังลากอยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็งกันก่อน จะไปขายแถวไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ จะมาดูกันว่า รถทรงนี้ ทุกได้แค่ไหน เรามาดูกันครับว่ามันจะทุกได้แค่ไหน โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีตอนเอาปลาขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำแข็งก่อน นู่นอยู่ข้างหลังครับห้ากระสอบ ห้ากระสอบก็ เผานั่งเผาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทุกปลากันครับ จับปลา นี่ครับ เดี๋ยวกำลังลากอีกรอบนึง อันนี้คุมผ้าไปก่อน อร่อยเลยจะรอดไหมเนี่ย กินเล่นแม่ต่อ
เอาไม่ได้ เดินหน้าไปได้
เอ้ย เอ้า ดูไม่ออกไง หมดเลยไง โอ้ย โอ้ย
อะไร
ให้เพื่อนจะได้อ่ะ
ทำไม
ถังไง นี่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 
ไหนถังอยู่ไหน
อุ้ย ตกบึ้บเลยนั่น
เดี๋ยวเอาเอาเชือกฟางไปผูกหน่อย
เนี่ยเนี่ยเติมให้เต็มห้าสิบก็ลงช่างแล้วก็
เนี่ยเชือกฟางอยู่ตรงนี้
เอาเอามาด้วยเดี๋ยว
วิ่งกระดุกกระดุกกระดุกเลยเนี่ย
แกทำงานผ่านนี้ป่ะ
วิ่งเส้นนู้นลำลูกกา
อ๋อกระทุกกระทุกเนี่ยเป็นตันใช่ไหม
อืมหนักอยู่เดี๋ย
ฮะ
เป็นตันน่ะ
เออ
ได้อยู่กับตันน่ะไม่งั้นก็ตันเนี่ย
เออ
ที่เคยทุกอยู่นะ
เออ
วิ่ง
อย่างเงี้ยวิ่งได้แล้วเนียนละ ห้าสิบล้านก็ปล่อยสักห้าพันตัวนะ เออ ไอ้ทางด่วนมันวิ่งอยู่นี่นะ
อืม
ภูเก็ต
ถนนมันดีอ่ะ
เออวิ่ง
วิ่งกระดุกกระดักเลย
วิ่งไปบางปีไรมาไอ้แปดสิบมันเครื่องเบาๆแป๊บไปละ
อืม
แต่ ทางมันมันมันโดดดีมันเนี่ย
ถนนมันดีอ่ะนะ นี่ลงคลองหลวงไง
ไอ้เรื่องฝั่งซ้ายมือน่ะไอ้นี่ไงตลาดไทยอ่ะ
อืม
คลองหลวงใช่ป่ะ
อืมคลองหลวง แล้วตอนนั้นไปขายที่แปดริ้วอะราคาไม่ดีไง
ทางไม่ดี
แล้วไปไปแล้วต้องขาย
ไม่ขาย
เอากลับก็ไม่ได้
เที่ยวแรกเราขายตะเพียนได้ได้สามหมื่นนะเที่ยวแรกเที่ยวแรกเนี่ย ที่ไม่ปล่อยตะเพียนแล้วไม่ติดติดติดเยอะ
ถึงแล้วครับแพปลา กินฮึบเลย ปิดแอร์ก่อนไม่ไหวกินแรงมาก
นี่นี่ อ่าอ่าหลายตัว
มันไม่ได้เป็นผ้าใบเนี่ย
เป็นผ้านี่ไงถุง
มันเป็นผ้าเหมือนคลุมอะไรสักอย่าง
แบบแบบหางปั๊บไปน่ะ นะ
อืม
ขึ้นเลยยกนี้ดุกด้วย อ่า ไปดุกด้วย
ได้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 
ฮะ
ได้ปะ
ได้ น่ารักดีงานดี
อืม
มาแพ้เจอเยอะว่ามีผัวยัง ฮะ
เนี่ย
ผมมีหมดแล้วมั้งผัว
มีแล้วแหละมันก็ทำงานกัน
นี่จะถวายบ่อนี้ ดำแล้วดำแล้ว
เดี๋ยวดูได้เท่าไหร่ได้น้ำหนักเท่าไหร่
อืม
อืม ได้นะ เอาปลาลงเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่แพปลาแถวคลองสี่ เหม็นมากเดี๋ยวผมเปิดกระจกไว้ก่อนโอ้โหกิน ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปเก็บของข้างหลังก่อนนะครับ สภาพรถดูไม่ได้เลยครับ ดูหลังกระบะ กลายเป็นรถทุกปลาไปเลย โอเคครับ น้ำหยดด้วย วิ่งได้นะครับโหลด โหลดเตี้ยนะผมเนี่ย ใครหลายคนถามว่าบรรทุกได้เปล่า ตอบเลยครับว่าได้ แต่ว่ามันจะกระเด้ากระเด้าหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าหนักกิโล เราจะมาถึง นี่ครับ หายไปเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าจะมาไม่ถึงครับคิดว่า มายางระเบิดกับอะแดปเตอร์ขาด ขยมมาตลอดทางเลย โอเคครับลงปลาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน